มึงมีแต่คนรู้อ่ะมึงรู้ไหมว่าเงินกูจะหมดตอนไหนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เกมหนูเกมหนูพี่ผมขอตาได้ไหมเกมหนู
ฮะ
นี่ดู
ไหนดูอะไรพี่
ไหนอะพี่
เนี่ยดูเงินว่ะดูเงินเนี่ย
เดี๋ยวรอดูไอ้นี่ เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ
ไหนวะพี่
โอ้โห <laughs> แม่งเงียบจัดเลย
มึงมีใจเย็นดินี่
โอเค
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเจมาว่ะหมด
ว้า เกตเตอร์กว่าจะเข้ายักษ์จ้า
แตกดีอยู่นะมันแตกดีอยู่นะมันแตกอยู่นะ
ดีดีอยู่พี่ดีอยู่
เอ้ย7,000แล้วพี่ <laughs>
<laughs> โอ้ย
ไอพี่มันเอาเงินมาทิ้งอ่ะเปลี่ยน
แตกดี
เฮ้ยตัวเดียวตัว
เกมเถอะ
นี่
เดียว
เฮ้ย
วายล่นมาดิ
งับงับ
เอ๊บงับ
งับงับ
งาบ
โอ้ยนิดเดียว
งาบไหมล่ะ <laughs> คาบ เฮ้ยเพชรหนึ่งโอ้ยเฮ้ยจัดเอาไงเกมพี่เนี่ย
ขออีก3 นาทีขออีก3 นาทีขออีก3 นาที
พี่อาร์ตเวลาเนี้ยพระพิฆเนศมาจัดเลย
ขออีก3 นาที
คนดูเกมนี้มันมามันแตกเยอะไหมครับ มีคนเคยเล่นปะ
แจกดีมาก
ครับ
อุ้ยอุ้ย
เมื่อเช้าเฮียบวกยับเลย
โอ้
นั่น
อันนั้นเฮีย
โอ้ย
เหลือร้อยเนี่ย
นี่ผมนี่ไง
ไอ้ บกหมดจะพี่ผมจะหมดแล้วพี่เออไอ้เหี้ย
โคตรเงียบว่ะไอ้เหี้ย
200อ่ะนะ
เย็ดแม่ยิ่งกว่าป่าชาติจีนไอ้เฮียเป็นร้อยๆอย่างนี้
เอาเหลือ5,000แล้วเหรอพี่ตะ
อุ้ย เกือบเข้า
อะไรเนี่ยพี่อาร์ต มันใช่ไหมเนี่ย
โอ้เปลี่ยนเกมเหรอพี่มันหมดแล้วเนี่ย
เออพี่เนี่ยพระพิฆเนศอ่ะไม่
เออเกมอะไรเนี่ย
อุ้ย
มาให้ตบหัวเลยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
คนถาม
หัว
อุ้ย
เอาไง
โอ้โห
เอาสามคน
480 โอ้โห
เฮียโคตรดังอ่ะ 480
ไอ้เฮียมาจัด
1,400
มาอยู่เนี่ยเกมแล้วมาจัดเลย
เฮ้ยไงสวยเอาไหม
<laughs>
โอ้โหลองมาจัดหายไป5,000แล้ว
มาจัดมาจริงมาจริง
เปลี่ยนเถอะพี่พี่ต๊อด
อุ้ยโอ้ย ยังว่าคนเยอะ
ไหนวะพี่วายโคตรเยอะ <laughs> ไม่เห็นตัวเดียวอยู่เลย
เมื่อกี้มองไม่เห็นหรอก
เฮ้ยตามึงฟังไอโซจอบดิถามโซจอบดิมันรู้เวลา bonus time
ใช่ครับเวลาเนี้ยพระพิฆเนศพี่
คืออะไร เดี๋ยวอีก18ไม้นี้ก่อนพี่กันเนี่ยนะ
พระ ใช่พี่มันกวักมือเรียกพี่แล้วตอนเนี้ยข้างหลังพี่อะ รอยสักข้างหลังพี่เนี่ยเรียกพี่ใหญ่เลย
เสื่อมสภาพมันแหละไอ้เหี้ยทุกวันเนี่ย
พี่สักอะไรข้างหลังพี่ก็เล่นเกมนั้นไปเลย
ไอ้นี่ไอ้ช้างน้อยเกมช้างน้อย
ทางน้อยพ่อมึงอะ
<laughs>
มาหน่อยเว้ยสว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 ยอยู่
เกมพี่อาร์ตมันมาดีจริงนะมาแตกโคตรเยอะในเกมพี่อาร์ตเนี่ยแตกมา200เลยน่ะ
นี่
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
5 บาท
เฮ้ยคูณ
เอ้ย 500
คุณถามเลย
3ไอ้เหี้ย
บาท
1,500 คุยอุ้ยเฮ้ยได้อยู่นะกูยังไม่หมดเลยนะกูว่าจะเหลือ
1,500 อุ้ย
4,000 ว่าจะไป
<laughs>
เออเออ
เกมมาจัดอะจาก 8,000 เหลือ 5,000 อะ
เกมนี้แม่งดีจัดเลย
ดีต้องอยากกลับมาเล่นอีก
โอ้โหเกือบ
เกือบตรงไหนวะพี่
มันเกี่ยวอะไรเนี่ยพี่อาร์ตที่อยู่งงไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย
ฟรี
มาให้กูเถอะไอ้เหี้ย scatter มึงไปตายไหนเนี่ยโอ้
เฮ้ย
โอ้โห
ข่วย เข่ายากยิ่งกว่าแมวอีกไอ้เหี้ย
เว็บดีครับผมเล่นจนได้มอไซค์เมื่อ
หมดอะ
ไม่เปลี่ยนเกมหมดนะบอกก่อนไม่เปลี่ยนเกม
ก่อนขับรถยนต์อ่ะ
เออ
หมดนะ
ทรงแม่งหมดจัดเลย
เมื่อกี้เขาบอกเหลือ4,000จะพอไอ้เหี้ยจะดูตามกากนะพี่
เออมันเหลือห้าไม้ครบกูตีคืนได้
โอเคพี่ผมเข้าใจพี่
โอ้ยเหี้ยร้อยเยี่ยว ยัด มึงจะหาพาเกมแบบนี้มาอีกเด้อ
นี่
ฮัลโหลครับ
หมูหมูแกหมูแกหมู
ฮอเทลต้องได้เสียงเอง
แกหมูอ่ะอ้วนตุ๊ตาของมึงเนี่ย
ฮอเทลเป็นละร้อยจะมาไหมฮอเทลยังไหลดีอยู่แล้วนี่ ไอเบลช่วยกูลุ้นดิ อุ้ย
อ่าเงี้ยงางา
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยลั่นจัด
อุ้ยเงี้ยว
โอ้เป็นร้อยยังไงก็โอ้ มาจัดพี่
ไปแบบพี่คันนี้ดีกว่านะเบลเนาะ
รออะไรอะพี่
หมดไอ้เหี้ยกูว่าแล้วหมดกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ขอบคุณครับมี
เฮ้ยอะไรหมดอะไร
โอ้หมด
ปากเนาะ
บอกให้ไปเกมหนูพี่
ไม่ต้องกันได้ เฮ้ยกูรอเกมนี้ดูก่อนก็เด็กมันบอกเวลานี้มันไปดูที่อะไรกันมามันบอกเกมนี้มา
เดโมพ่อมาพี่กูจะหมดเลยนะ
อุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะหลายจัดเลย
เฮ้ยค็อกเทล
เฮ้ย
ไหล
จัดอะ
ไหลเกิน
พี่อาร์ตพูดเหมือนแบบอยากให้กูหมดอะพลังแช่งอะเนาะ
จริงพี่ จริงๆไอ้เหี้ยพาไปเกมไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยจำหมื่นเหลือกี่พันอะ2,000แต่หนุ่มมันต้องเบ็ดละ500นะ4 ทีนะเข้าเนี่ยนะ
เป็น50พอ
ด้วยตอนไหนอะ
ไอ้เหี้ยทุนกูยังไม่ได้เลยมึงให้แต่กูฝากเนี่ย
หลุยปุ้ยหลุยปุ้ยอะ
โอ้ยเหี้ยเงียบจัดเลยเงียบเหงาจัดเลยเว้ยเวลาเนี้ย
เออพี่ใจเย็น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 
ผมบอกแล้วพี่ไม่เชื่อผมเป็นไงจากหมื่นเหลือพันเดียว
เฮ้ย เฮ้ยเบลมึงเป็นไรเนี่ย
เออ
เออเบลเป็นไรเนี่ย
เออเบลเป็นไรอ่ะ
เชื่อ เชื่อกูแหละ
ยังมันจะให้แต่พี่ก็เสียเลยเนาะ
บอกให้เชื่อพี่อาร์ตอะเวลาเนี้ยพี่อาร์ตรู้จัด
เออใช่
ใช่พี่ไอเหลือ1,000ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ยเหี้ย
เออพี่ใจเย็นมันขึ้นน่าใจเย็น
ก็ไปซื้อค่ายพีพีดีกว่าไหมวิมาว่ะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เออใครเห็นก็ว่าตายขอคืนทุนเถอะเอานี้ก็ได้เอา
อุ้ยอุ้ย
ไม่ให้
ไม่เอาส้มกินบ่อยแล้วซื้อมาเย็ดแม่
โอ้ย
เฮ้ย
โดนว่ะ
เงี้ยวชมลัน <chuckles>
โอ้ยเฮียบอกกินบ่อยแล้วส้มอ่ะ
สมหยุด
ไม่โดนไม่โดน
โอ้ย ไปทั่ว
พี่อาร์ตนั่งหัวเราะก็ว่า
เฮ้ย โดดอีกเฮียมาจัดแล้วเวลาเนี้ย
อุ้ย
ไหลปุ้ยหลุยไปไหลปุ้ยหลุยไป
โอ้ยแต่พี่ขยับเป็นร้อยนี่โดดแล้วนั่นน่ะ
ไหลปุ้ยหลุยไป
ไม่เอาประทัดเคยจุดงานเทศกาลโต๊ะจีนแล้วไม่เอา เอาอันนี้เอาอันนี้ยังไม่เคยได้ยังไม่เคยได้โอ้เย็ดแม่
โอ้ยเอา อุ้ยนิดเดียว
ไหลปุ้ยหลุยไป
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
เอาอันนี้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 โอ้
อุ้ยนี่ <laughs>
เย็ดแม่
สวย
พี่เล่นเบ็ด50 บาทเดี๋ยวให้พี่แค่นี้
โอ้โหเบ็ด100 200มันก็ไม่มาหรอกครับ
มา
แต่ถ้าเป็นพระพิฆเนศอะยังไงก็มา
เฮ้ยเบลมึง
1,000ไป 10,000ก็มาแล้ว
เฮ้ยเบลมึง
เบ็ดละร้อย มากูเสี่ยงเบ็ดละร้อยแบบช้าๆดีกว่า
ค่อยๆพี่ค่อยๆกดอ่ะพี่ใจเย็นๆอ่ะ มันจะ
แต่
ไหลปุยหลุยไปอ่ะ
มาที่พี่ทุน10 บาทพี่แตกล้านหนึ่งอ่ะ
ต้องปิดโบพี่ต้องปิดโบสวย
เออ 10 ทีพี่
อย่าทำมากูอย่างนี้เลยกูขอร้องแล้วโดด
อันนี้เขาเดา
เฮ้ย
กันอยู่เหรอ
เฮ้ยโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่โดด
โดด
โอ้ยเฮีย
อุ้ยนิด
อุ้ย
มึงหนักตรง
นี่
เดียว
ไหนวะไอ้เฮียเอ้ยมึงสูบเงินกูไปจริง
เดียว นิดเดียว
นิดหน่อย
เท่าไหร่อ่ะ
เนี่ย1,000เนี่ยได้ไปต่อ
โอ้พันเดียว
ไม่เป็นไรขอสอนจีน
โอ้พ่อมันจะหมดอยู่แล้ว
ขอสอนจีน สอนจีนมาให้กูหน่อยเถอะกูยังเล่นมายังไม่ได้สอนจีนเลย
14 14
กูเคยเป็นคนจีนเก่านะกูบอกก่อนนะกูเคยเป็นคนจีนเก่านะ
13
ตอนนั่งเครียดอาร์ตนั่งขำโอ้โห พี่อาร์ตนี่จริงไหมเนี่ยพี่อาร์ต
โอ้แต่ก่อนที่ตอนจะมาเนี่ยตอนแรกมีอะไรหมอนสี่ผืนหมอนใบอ่ะตัวนี้เหลือแต่หมอนเสือหายแล้ว
อุ้ยโดดโดดโดด
อุ้ย
โอ้ยเฮียโดดไม่ขึ้นไอ้เฮียมันหนักตรงไหนวะไอ้เฮีย
อุ้ย หนักตัวพี่วะเนี่ย
ตัวกูพ่อมึงอะเงินก็เหลือ 1,000ไอ้เฮียไม่ได้หนักขนาด
ครับ ครับ มึงรู้ไหมว่าไอ้ตอนเป็นคนจีนนะ
นั้น
ไม่รู้พี่ไม่รู้
แต่ก่อนมันนั่งเรือสำเภามาเลยนะเว้ยเข้าประเทศไทยอ่ะ
กูไปเรื่อยพี่
เออมีเสือผืนหมอนใบอ่ะทุกวันนี้มันเหลือแต่หมอนเสือหายไปแล้ว
อุ้ยแล้วพี่แกเขาลั่นไป200
อุ้ย
เออนายอยู่ไว
อุ้ย
อุ้ยเชี่ย
ขยับเขาเรียกขยับขยับขยับมึงเห็นป่ะ
เย็ดแม่เป็นสูตรปะเนี่ยพี่
สูตรจะตายแล้วต้องทำอย่างนี้
<laughs>
ไปมาอีก
15 ทีนะ ต้องมีแหละโดด
หนูมันร้องไงวะไอ้เหี้ย <giggles>
เฮ้ยรวยโดด
มาเลย
มาลายตายยากบอกแล้วนะ
ใครเห็นก็ว่าตายยัดแน่มาว่ะ
แดกตัว
มาไอ้เหี้ยเป็นละร้อยด้วย
เอานี้เอานี้พี่เอานี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่พ่อมึงอะส้มนี่ยัดแม่หลุยควายเอาพ่อมึงไง
ส้มสวยสวย
ไอ้หลุยปากมึงเป็นเฮียฮะลุยสัตว์
ควาย
เอาไป500
โอ้ยปวดหัวจัด
เขามึงขำเลยอ่ะ
เฮ้ยตอดเอาดี
เฮ้ยเอาอีกแล้วนี่อันนี้กำลังจะตายใช่ไหมพี่ตา
ไม่เออ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เหนียวเฮีย
เงี้ยว
มาลายตายไม่เป็นหรอก ทีเดียวมันก็มาให้เห็น
เฮ้ยโอ้ยเฮีย
เอาถั่วไปกินเอาถั่วไปกิน
โอ้ไอ้เฮียทองไม่มาเลยเว้ยไอ้เฮียโอ้งอมว่ะ
อุ้ย
อุ้ย
พี่อุ๋ยอะไรอ่ะ
ร้อยเดียว
อุ๊ยแตกแจน
เงี้ยวอ่ะ
เท่าไหร่ครับเมื่อ
ผมหมดไว้เฮียทอดแล้ว ไม่อยากฝากแล้วว่ะ
พี่ต่อขอได้ไหมอีก10,000เดียว
แก้ มึงต้องแก้
เป็นผมแก้แล้ว10,000ตามถ้า10,000ก็เป็น20,000
มึงต้องแก้
พี่ต๊อบพี่เสียไม่ได้นะ
พี่สักอะไรไว้
นี่ นี่ดูแข่งแก้แก้แก้
ไม่เอาแก้แล้ว
คำว่าเสียไม่ได้มันไม่ได้มาเล่นๆนะพี่
เออ
เออ
ว่าไม่ต้องแก้พี่ต้องแก้ผมขออีกรอบนึงได้ไหม
คนที่ไม่เคยเสียหมดอ่ะเสียไม่ได้หรอก